แม่แรงยกรถนะครับ อย่างดีเป็นของยี่ห้อ Smart แข็งแรงมากครับผมผมชอบมากนะครับ ยกรถได้ไม่ว่าจะเป็นกระบะรถเก๋งหรือว่ารถตู้หนักๆนะครับ ยกได้สบายยกลอยเลยนะครับ งานพรีเมียมงานแข็งแรงนะครับ ยกได้สูงสุดเกือบ สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับนี่ผมใช้งานได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็มีด้ามจับนะครับ สินค้านะครับไม่หนักมากนะครับ นี่ครับผม <coughs> นี่ผมเราจัดโปรเพียงร้อยชุดเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ลูกค้า และดูนะครับ เวลายกสูงนะครับ เราจะโหลดเตี้ยโหลดต่ำนะครับ นี่ผมแค่หมุนตรงนี้นะครับ มันมีออโต้อย่างดีนะครับ นี่ผมค่อยๆลงนะครับ ลงอย่างนิ่มนวลนะครับใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ
เป็นผัวนางไหมอะ
ลูกค้านี่ครับผม
เป็นผัวนางไหมอะ
นี่ครับผมเดี๋ยวจะมายกรถกระบะให้ดูนะครับ กระบะหนักเกือบ สองพัน กิโลกรัมนะครับ ยกได้สะดวกสบายนะครับ แค่มือเพียวๆนะครับ ยังยกขึ้นเลยครับ ผมแม่แรงตรงนี้ใช้ดีมากครับผม เกรดแข็งแรงมากครับผม
ขยับหัวได้เบียดมุม
ดูว่าผมยกลอยนะครับ ลูกค้าดูสิครับ โอ้โห จัดโปรนะครับร้อยชุดเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ส่งชื่อนะครับ ที่อยู่มาใต้โพสต์ได้เลยครับผม